สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสอนทำพิมพ์ตัดใบกล้วย แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องจัดเตรียมนั้นมีอะไรบ้างนะคะสำคัญเลยนะคะ ก็คือผังแพทนะคะ นี่นะคะ สามารถแคปไว้ได้นะคะ ดูรายละเอียดเนาะผังแพทจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือความยาวความกว้างนะคะ ความยาวความกว้างตามเส้นปะนี้เลย ส่วนตรงนี้คือรายละเอียดว่าเราจะต้องทำเส้นอลูมิเนียมนี้มากี่เส้นขนาดเท่าไหร่นะคะ คีมเจาะ แล้วก็คีมย้ำอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ให้มันมีเจาะแล้วก็ย้ำจะอาจจะเป็นแยกตัว แต่ตัวนี้ก็คือใช้ในเครื่องเดียวกันได้ คีมหนีบนะคะคีมหนีบปากเรียบนะคะ อันนี้หัวตัดปากเรียบหัวตัดก็คือมันจะแบบสม่ำเสมอเรียบทั้งสองด้าน คือทุกด้านนะนี่ก็เรียบนะคะ ตัวนี้ปลายแหลมเล็กเพื่อเอาใช้กับพื้นที่แคบๆนะคะ แล้วก็ในการดัดนะคะ ปลายแหลมปากเรียบไม่ใช่ปลายแหลมแล้วมีฟันนะคะ ไม่เอา แล้วก็อุปกรณ์ช่วยในการทำส่วนโค้งให้ได้รูปทรงโค้งที่สวยงามนี่เลยนะคะ เป็นอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ <coughs> เอามาใช้ ตัวนี้เป็นสแตนเลสแต่งานที่เราใช้นี่จะเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมเราจะใช้ที่ความหนา 5 มิลกำลังดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำชิ้นใหญ่และยาวแบบนี้นะคะ เราก็ต้องการความแข็งแรง แต่ถ้าเอาหนากว่านี้อาจจะดัดยากนะคะ ใช้สแตนเลสก็ได้ ถ้าอลูมิเนียมให้ใช้ 0.5 มิลนะคะ ความหนา ถ้าเป็นสแตนเลสให้ใช้ 0.1 มิลนะคะ ความหนานะคะ เพราะว่ามันแข็งมาก เราเอาความหนานิดเดียว แต่มันก็ได้ความแข็งแรงนะคะสำหรับสแตนเลสเนาะ ใช้ได้ทั้งงานอาหารแล้วก็งานประดิษฐ์นะคะ โดยเฉพาะดินไทยนั่นเองแล้วก็ตาไก่นะคะ ตาไก่ตัวนี้นะคะ 4-5 มิลนะคะ แล้วก็มีแหวนตาไก่นี่ด้วยเนาะกรรไกรเอามาตัดนะคะ เอามาตัด เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะวัดนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราไปหาแผ่นอลูมิเนียมนะคะ แผ่นอลูมิเนียมเนี่ย เราจะได้มาเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แต่ว่าเราก็ไปดูคลิปวิธีตัดแผ่นอลูมิเนียมได้นะคะยายโอ๋ลงให้แล้วนะคะ มันจะได้มาเป็นแผ่นใหญ่แล้วเราก็มาตัดเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วลับคมนะคะ นี่เราก็มาลับคมนะคะ นี่คือลับคมเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัด ความยาวความหนาตามผังแพทย์ที่เรา ทำไว้เรียบร้อยนะคะ ความกว้าง2เซนนะคะความยาวแล้วแต่แบบ เนาะนี่โอตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดพิมพ์กล้วยจะใช้อยู่8เส้นนะคะ นี่ตัดไปแล้วนะคะ ใช้อยู่ทั้งหมด8เส้น ปึ๊บ แบบนี้เดี๋ยวโอขยับนี่ออกก่อน เราจะมาเริ่มทำกันเลย8เส้นตามนี้เลยนะคะ ก็ จะมีขนาดเส้น16เซน1เส้น21เซน1เส้น22 1 26 1 30นี่จะ2 36 1 42 1นะคะตามนี้เลย ตัวนี้คือต้นกล้วย ผังตัวนี้มนๆปลายไม่แหลมเหมือนตัวนี้คือใบกล้วยนะคะโอจะสอนทั้งหมด4ไซส์ ทั้งใบและต้นนะคะ ขนาดตามนี้เลยที่เราบอกก็จะมี XL สำหรับใบนะคะ30เซนความยาวนะคะ L 26เซน M 22เซน S 16เซน ส่วนต้นก็ S 21เซนนะคะ M 30เซน L 36เซนนะคะ XL 42เซน นะคะโอได้มีผัง แจกเรียบร้อยแล้วนะคะที่เพจร้อยลักงานฝีมือ Love Handmade นะคะเข้าไป ก๊อปได้เลยนะคะแล้วปริ้นออกมาขนาดเท่า A4 เลยนะคะ นี่เราก็เอามาสาเราก็ <laughs> ขอโทษนะคะเราก็สามารถเอามาทาบวางอย่างนี้ได้เลยนะคะเวลาเราทำเสร็จว่ากว้างคูณยาวโดยเราไม่ต้องไปหาค่าใหม่ วัดความกว้างความยาวอะไรประมาณนี้นะคะเวลาเราดัด รูปทรงออกมาแล้ว อ่ะ เราก็จะมาแบ่งเลยนะคะก็จะมี42แล้วก็36อันนี้คือลำต้นก่อนนะ42 36ลำต้นนะคะแล้วก็30 30จะมี2เส้นเราดูง่ายๆเลยนี่เอาตัดไปแล้ว นะคะ นี่ไซส์อะไร30จะมี2เส้นก็ ตัวนี้เป็นของลำต้นอันนึงอันนึงเป็นของใบเอาแยกไว้แล้วก็ เท่าไหร่21นะคะ21โอ้ก็จะมาหาไซส์21 2ตัวนี้ตัวไหน21พอตัดไว้ลืม ไม่ได้เขียนไว้ นะคะ อันนี้26เป็นของใบไม่ใช่น่าจะเป็นตัวนี้ นะคะ21ตัวนี้เป็นของลำต้น ไม่ใช่ ตัวนี้ นะคะเรียบร้อยแยกแล้วนะคะก็จะมีนี่ ลำต้นไซส์42นะคะ42นี่42แล้วก็ นี่42 36คือตัวนี้30คือตัวนี้แล้วก็21คือตัวนี้นะคะเราได้ไซส์มันแล้วนะ ปึ๊บ วางไว้ ตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วก็จะได้ไซส์นี่ XL แล้วก็ L คือตัวนี้นะคะ L แล้วก็ M คือตัวนี้ S ก็คือตัวนี้นะคะ16เซน เราได้แล้วนะเราจะทำทีละอย่างเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำ ลำต้นก่อน แยกไว้นะคะ ลำต้นเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เอาแผลวางไว้ตรงนู้น นะคะเดี๋ยวมันจะไปโฟกัสตรงนั้น ขั้นตอนต่อไปเอาครีม นะคะ นี่ หัวตัด เรียบ แบบนี้ นะคะ อย่าลืมนะคะเรา ตัดเป็นเส้น แล้วเราก็มาตัด เฉียงแบบนี้1เซนนะคะจากทางนี้ทางนี้นะคะ ยาว1เซนนะคะเสร็จแล้วเราก็มาพับนะคะพับให้ไปทางเดียวกันนะคะแล้วพับด้านไปด้านไหนเราก็พับไปด้านนั้นเลยนะคะการที่เราพับนะคะให้พับ ให้มันเลยมุมตรงนี้หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะคะสักมิล2มิลแบบอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเอาเป๊ะไม่ต้องเอาเป๊ะพอดีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นช่องว่างโหว่เนาะ เพื่อจะได้แม่นเพื่อนๆจะได้แบบพับได้ แบบนี้นะคะ ก็คือวัดอย่างนี้เลยให้มันเลยมาหน่อยนี่นะคะ เลยมาหน่อย อย่าเป๊ะ ถ้าเป๊ะมันจะเป็นช่องว่างโหว่ให้มันแบบทับกันนิดนึงเกยกันน่ะนะคะ นี่ นิดนึงนะคะ ปึ๊บปึ๊บประมาณ2มิลนะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็มาพับได้เลยถ้าพับนะคะพับไปด้านเดียวกันเลยนะถ้าเราพับลงข้างล่างเราก็พับลงข้างล่างทั้งหมดแบบนี้ นะคะ แล้วก็เอาด้านคม สังเกตนะคะเราจะรับคม ทางด้านที่เราตัดเฉียงอย่างเงี้ย เพื่ออะไรเพื่อมันจะได้ไม่ซ้อนทับกัน ปึ๊บ ลงนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ ขั้นตอนต่อไป คือการดัดโค้ง เราก็จะใช้ตัวช่วยเพื่อให้มันโค้งมนสวยตอนนี้เลยเส้นเล็กอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวเล็ก นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 3 เซน เกือบ4 เซน3 เซนครึ่ง4 เซนค่ะ4 เซน4 เซนนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางเราเอา มา ดัดนะคะคือถ้าเส้นเล็กเราก็จะใช้เส้นตัววงเล็กนะคะถ้าใหญ่เรื่อยๆแล้วก็ใช้วงใหญ่ๆขึ้นนะคะมันจะได้ความโค้งที่สวยงามด้วยแล้วเวลาเราหมุนนะคะตัวนี้เป็นแผ่นกระเบื้องนะคะเรากดน้ำหนัก ลงไปข้างล่างที่แผ่นกระเบื้องนะคะกดให้แนบ กับพื้นอ่ะกับแผ่นกระเบื้องอย่างนี้นะคะแล้วก็บีบอลูมิเนียมมันป้องกันอะไรป้องเอาด้านคมลงด้วยนะคะด้านคมลงทำเพื่ออะไรป้องกันไม่ให้มันบาดมือแล้วก็ให้มัน เสมอ นะคะคือไม่ให้มันกระดกนะคะ ปึ๊บหมุนหมุนแบบนี้ให้แนบลงไปเลยนะคะแนบลงไปกับพื้นอ่ะ อย่ายกสูงถ้ายกสูงมีสิทธิ์เบี้ยวแล้วก็โค้งโค้งโค้งแบบนี้นะคะโค้งโค้งโค้งอันนี้ คือ ถือว่าความยาวไม่สมดุลกับความโค้งแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ มันจะพับไม่สวยแล้วก็ดัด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 แบบนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ตัวต่อไป ยาวขึ้นแล้วก็เอากว้างขึ้นแบบนี้ตัวนี้มันอยู่ที่ ความกว้าง5 เซนนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมาอย่าลืมนะคะด้านคมลงนะคะ ด้านคมลงนะคะมีเกะกะขยับก่อน ด้านคมลงก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะ ถ้า มัน ยาวมากเราก็เปลี่ยนเห็นไหมตัวนี้คือโค้งมันไม่สุดน่ามันจะต้องให้เลยกันหน่อยหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน แบบนี้ นะคะ โค้ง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 ดัดลงนะคะพับลงเอามือข้างนี้อุดำเห็นไหมหนีบไว้แล้วก็ โค้งตัวนี้จะดัด ดัดให้แบบว่ามันโค้งไปแนบกับ ตัววงกลมตัวบล็อกของเราตัวนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บโค้งมา ถ้าไม่แนบมันก็จะไม่ค่อยสวยโค้งแบบนี้ไว้นะคะ ชิ้นที่2ชิ้นที่3อันใหญ่แล้วก็ใช้ใหญ่ขึ้น นะคะ ทำไปจนครบเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราดัดเสร็จ ครบทุกชิ้น4ชิ้นแล้วนะคะของต้นกล้วยขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการเจาะ เราจะมาเจาะกันเลยนะคะ เจาะตัวเล็กเพื่อจะได้เป็นการ เสียเวลาเราก็จะเจาะให้ดู ก่อนสัก ชิ้นหนึ่ง แบบนี้ อ่ะเราก็หนีบมานะคะหนีบแล้วก็เราบีบนะคะบีบให้ด้านนี้นะคะให้ชนกับตั้งฉากกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราพับนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วอีกด้านหนึ่งตัวดันและบีบไว้ด้วย แบบนี้ เสร็จแล้วก็เจาะนะคะเราก็ปรับนะคะให้อยู่ที่ขีดที่1ตัวนี้นะคะแล้วเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นะคะ ให้ชิด แล้วก็ เจาะนี่เสร็จแล้วก็ง้างออกแบบนี้ทำทุกตัวนะคะจนเสร็จเลย นี่ ตัวที่2จนเสร็จเลย เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะทิ้งเศษนี้ลงขยะเลยนะคะเดี๋ยวมันจะ ร่วงหล่นกับพื้นแล้วเราจะเหยียบบาด ทิ้งถังขยะเลยทันที ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการใส่ตะไคร่แล้วก็ ย้ำ ปึ๊บก็จะใส่แบบนี้ปึ๊บนะคะ ด้านแหลมอยู่ข้างใน แล้วก็แหงนขึ้นมาโอ้จะใส่แหวนด้วยบางคนไม่ใส่แหวนก็ได้แต่ว่าการใส่แหวนลงไปด้วยมันทำให้มันแน่นแล้วก็ชับขึ้นนะคะ แล้วก็สวยงามปึ๊บนะคะแล้วเราก็เอาด้านนี้นะคะ นี่ด้านนูนแบบที่ยื่นมานะคะใส่เข้าไปตรงที่นูน ไม่ต้องข้างในนะคะ นี่ ปึ๊บแบบนี้ บีบ นี่ก็จะได้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะ เราทำให้ครบอุ้ยไม่ร่วงทุกชิ้นเลยนะคะแล้วเราก็จะทำการดัด นะคะ แบบนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็บีบ ทำทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จครบทุกชิ้นแล้วนะคะแบบนี้ นะคะ เราก็ จะมา ดัดนะคะดัดแล้วก็จะเอาผังแพทมา ดูด้วยเลยนะคะอย่างเช่นนี่เรา ทำด้านเดียวกันดัดด้านเดียวกันเลยนะคะมันก็จะหันไปทางด้านเดียวกันก็จะได้ความสวยงามนะคะทีนี้เราก็จะมาดัด นะคะ ดัดความกว้าง ก่อนนะคะความกว้างคืออันเล็ก 3.3 เซนกว้างนะคะ S กว้าง3เซน M กว้าง 3.5 L กว้าง4เซนแล้วก็ XL กว้าง 1.5 เซนเราก็ใช้วิธีการวัด นะคะ ถ้าเราไม่วัดด้วยไม้บรรทัดแบบนี้นะคะอันนี้ตัวใหญ่เอาตัวเล็กก่อนนะคะตัวเล็กเท่าไหร่3เซนเราก็วัดนะคะให้ไปทางด้านเดียวกันเลยนะคะ เช่น ตัวนี้ปึ๊บ3เซน แล้วก็ใช้ดินสอขีด3เซน แบบนี้3เซนตัวเล็กนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้ไม้บรรทัดเราก็เอาในผังแพทนี้ได้เลยแล้วก็หันไปทางด้านเดียวกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฐานมันเนาะ ปึ๊บก็ขีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างเงี้ยคือ 3.5 นะคะวัดนี่ 3.5 เห็นไหมคะ ตัวไซส์ M นะคะแล้วก็ไซส์ L 4 นะคะแล้วก็วัด 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไซส์ L ไซส์ L ไซส์ L เมื่อกี้ไซส์ L นะคะแล้วก็ไซส์ XL ไซส์ XL ก็5เซนอย่างเงี้ยนะคะ นี่แล้วหลังจากนั้นเราวัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการพับก็จะใช้คีมปากเรียบ พับแบบนี้ ปึ๊บกดลงให้แนบ ปึ๊บ นะคะทุกตัวเลยแบบนี้ นี่นะคะครบพับเสร็จแล้วตรงฐานมันใช่ไหมคะตรงโคนมันเนี่ยอันนี้คือโคนต้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือช่วยคือ ตัว วงกลมนี้ นะคะเราก็จะเลือกไซส์มาให้มันเท่ากับฐานคือความกว้าง ของ แต่ละไซส์อย่างตัวเล็กกว้างเท่าไหร่3นิ้วโอ้ย3เซนเราก็จะเลือกมาก่อน ตัวนี้ใหญ่ไปก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ คือใช้2อันนี้ แล้วก็4แล้วก็ไซส์ใหญ่ปึ๊บ นี่นะคะ เราก็จะเลือกมาเราใช้แค่นี้ เราก็จะมาดัดตัวเล็กก่อนเลยทำอย่างไรเราก็ปึ๊บเอามา แนบกับฐาน หนีบใส่กันแบบนี้นะคะให้ตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ค่อยบีบ ค่อยๆบีบ บีบเพื่อจะหาอะไรหาตรงกลาง นะคะต้องแนบนะคะแนบแบบนี้ แนบกับตัวบล็อกกลมนี้นะคะ บีบบีบบีบแล้วไล่ไล่ตรงๆค่อยๆไล่ให้มันแบบตรงๆเสมอเสมอเราก็จะได้ตรงกลางแบบนี้นะคะพอเราได้ตรงกลางปั๊บนะคะคือทำแบบว่าไม่ต้องวัดแล้วก็ ใช้ครีมนี้นะคะปลาย แหลมแบบนี้ พับ ปึ๊บนี่ นะคะสองข้างเลยพับ ปึ๊บนี่นะคะ พับ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็จะได้ปุ๊บไซส์เล็กแล้วทีนี้มันกว้างไปใช่ไหมเราก็จะบีบลงแต่จะให้ส่วนนี้โค้งสวยๆเราจะใช้ ตัววงกลมนี้ช่วย ดึงมาตรงปลายดึงแบบนี้นะคะดึงน้ำหนักแบบฉีกออกแหวกด้านข้างเสร็จแล้วก็หนีบไว้หน้าตาแบบนี้แล้วก็พับลงปึ๊บมันจะโค้งสวยมากสังเกตไหมคะตัวนี้มันจะโค้งกว่าทางด้านนี้ ปึ๊บ นี่ ทำสองข้างให้เท่ากันปึ๊บ แล้วก็ไล่แล้วก็บีบ ให้มัน เท่ากับผังเรา หรือเราวัดให้มันได้ความกว้าง ให้ได้ตัวเล็กนี้มัน3 เซนเราก็ทำให้มันได้3 เซนบีบให้มันแคบลงให้มันได้3 เซนมันก็จะได้เท่ากับตัวฐานนี้ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวตัวนี้พอเราบีบลงนะปุ๊บพอแคบลงทีนี้เหมือนกับว่าเอ้ยมันโค้งโค้งบิดบิดเบี้ยวก็ใช้ตัวนี้นะคะช่วยดันกลับนะคะตัวนี้มันเบี้ยวเข้าไปข้างในใช่ไหมคะเราก็ใช้ตัวส่วนโค้งนี้ดันกลับปุ๊บปุ๊บค่อยๆดันกลับหน่อยนึงมันก็จะตรงคือไม่มีความโค้งเบี้ยวไปข้างในอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ด้านนี้มันโค้งไม่สวยไม่เท่ากันแล้วก็มาทำใหม่ แล้วก็บีบปุ๊บบีบให้แนบ แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ความสวย นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำต่อไปเหมือนกันเลยทุกตัวจะเหมือนกัน วิธีการจะทำเหมือนกันนะคะกับตัวที่2ไซส์ M ก็จะทำเหมือนกันนะคะแล้วก็ จะ แนบไว้อย่างเงี้ยหนีบไว้อย่างนี้นะคะ หนีบแล้วก็บีบ นี่แล้วก็จับอย่างนี้เลยนะคะจับแบบนี้ หนีบเข้า เราจะหาตรงกลาง ค่อยๆไล่ให้มันแบบเสมอกันปึ๊บแบบนี้ ได้แล้วแล้วก็ ดัดนะคะตัวนี้มันโค้งมันเบี้ยว ถ้าเบี้ยวแบบนี้นะคะแสดงว่ามันจะไม่ตรงนะ มันจะไม่ตรงเราก็ต้องบีบใหม่ เพราะเราบีบ เอียง เราต้องบีบให้เท่าๆกัน แต่บางคนก็คือใช้วิธีวัดใช่ไหมคะวัดให้มันได้กึ่งกลางก็ใช้วิธีวัดแบบนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวช่วยเส้นลวดตัวช่วยนะคะเส้นลวดดอกไม้นี่ก็ได้นะคะก็วัดนะคะกึ่งกลางก็คือ วัดรอบนี้เลย นี่ ขอโทษค่ะ เอาใหม่นี่วัดตรงนี้นะคะเริ่มต้นของโคนปุ๊บ แบบนี้วิธีวัดปุ๊บพับลงมา พับลงมานี่ ความกว้าง ความยาวไม่ใช่ความกว้างความยาวของ ตรงนี้นะคะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแล้วก็มาพับครึ่ง ปุ๊บ คือส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ละแต่คือเราจะดูความยาว เพื่อจะให้วัดว่ามันตรงกลางเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เราก็ไม่ใช้บรรทัดก็ได้ตรงนี้ก็คือเราก็ มาวางเลย พอพับครึ่งแล้วเราก็วางเลยปุ๊บแบบนี้ ปุ๊บนะคะ นี่แนบวางแนบเข้าไป ปึ๊บปึ๊บแนบโค้งจุดตำแหน่งนี้ นี่ตรงปลายแหลมมันจะอยู่ตรงนี้พอดีปุ๊บ เพราะฉะนั้นตรงกลางคืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับ เป็นวิธีวัดที่แบบว่า <laughs> ไม่ต้องพึ่งไม้บรรทัดไม่ต้องวัดให้มากเอาลวดนี่ช่วยลวดเส้นเดียวนี่ก็ใช้ได้ทุกอัน ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะดัดส่วนโค้งข้างบนนี้ให้มันสวยงาม ก็ดัดเหมือนเดิมดัดเหมือนไซส์ S นะคะรูดมาแล้วก็บีบ ปึ๊บปึ๊บดัดซ้ายขวาเห็นไหมคะสวยไหม ประมาณนี้นะคะแล้วก็บีบลงให้มันเสมอ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ ปึ๊บนี่แค่นี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้วทำให้ครบทั้งหมดเลยนะคะวิธีการทำต้น เดี๋ยวเราทำต่อไปให้จบเลยนะคะ นี่แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือใบ ต้นกล้วยลำต้นกล้วยนั่นเองนี่นะคะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะถ้าใคร ไม่มีอุปกรณ์หรืออยากใช้รีบด่วน ทางร้านเราก็มี พิมพ์ตัดสำเร็จจำหน่ายนะคะทัก แชทมาได้ที่เพจ ร้อยรักงานฝีมือนะคะ Love Handmade หรือจะทักมาที่ไลน์ 0988928921 โทรได้ไลน์ได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปคือคลิป ใบกล้วยพิมพ์ตัดใบกล้วยนะคะ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายโอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสวัสดีค่ะ